ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงโรงแรม ซึ่งเป็นที่พักที่เรายังไม่ได้จองด้วย โชคดีมากฮะได้有关于风水吗？
没有，因为之前我们总理说了，哪个地方经济发展的好不好，我看一眼他们的用电量就知道了。
没有。ส่งเลยเขามาส่งเราเสร็จแล้ว เรียนที่หางโจวอยู่ดีๆนะฮะ ตอนนี้ก็มีเหตุที่ทำให้ต้องเดินทางไปที่ Dalian แบบว่าเร่งด่วนเลย ก็คือว่าเหลียงเนี่ยเรียนที่หางโจวมาหลายเทอมมากจนรู้สึกคุ้นชินแล้วก็ชอบที่นี่มากก็เลยเราก็เลยเปิดเอเจนต์เพื่อรับสมัครนะฮะนักเรียนไทยที่อยากจะเรียนภาษาที่หางโจวเนี่ยบินมาเรียนที่นี่ ซึ่งเทอมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักเรียนเนี่ยบินมาเรียนด้วยกันเนี่ยหลายคนเลย เทอมต่อไปนะฮะที่จะรับสมัครนักเรียนนะปรากฏว่าเทอมเนี้ยหางโจวเนี่ยคนสมัครเยอะมากจนเขาเนี่ยปิดรับสมัครเร็วกว่าปกติคือสองเท่าเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคนที่ทักมาอยากจะมาเรียนภาษาที่จีนอยู่ ซึ่งเหลียงก็ทักไปหาเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะฮะที่รู้จักกันก็ มีคนหลายคนเนี่ยบอกมาว่าที่ Dalian เนี่ยดีมากแล้วก็น่าอยู่มากก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เหลียงเนี่ยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะต้องบินไปที่ Dalian เพื่อไปดูว่าตรงนั้นมันเป็นยังไง แล้วก็นัดเหล่าซือที่นู่นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมืองนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
还需要休息，
休息休息休息。
恢复过来。你生病了，然后。
เลิกเรียนกลับมาอยู่ในห้องแล้วก็ วันนี้เหล่าซือก็ สั่งการบ้านก็เลยต้องกลับมา เอ่อจัดกระเป๋าเพิ่มนิดหน่อยก็คือเราจะใส่หนังสือเล่มนี้เข้าไปด้วยนะฮะเพราะว่าจะไปทำการบ้านเหมือนขยันใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าไปถึง Dalian เนี่ยจะมีเวลาทำหรือเปล่าเนาะก็ โอเคเดี๋ยวเราจะตอนนี้ บ่ายโมง สิบหกนาทีเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกจาก มหาลัยหางโจวเนี่ยกันไว้เนี่ย บ่ายโมงสี่สิบห้าใกล้ละอีกครึ่งชั่วโมง ถึงเวลา ลากกระเป๋า ออกจากมอ แล้วก็ดูนี่ฮะสมาชิกสองคนข้างหน้า ผู้ร่วมชะตา ไป ศึกษาดูมอที่ Dalian นี่อันนี้ตึกข้างหลังนี่ก็เป็นตึก โรงทะเบียนกับตึกหอของเรานะฮะ ในมอก็จะมี สถานีตำรวจในมอเผื่อว่าเกิดเหตุร้ายอะไรนะฮะก็จะมีตำรวจอยู่ด้วยก็อุ่นใจประมาณนึงเลยทีเดียว เอาละ ออกหน้ามอแล้วเดี๋ยวตามแผนของเราก็คือว่า ด้วยความที่เครื่องบินเนี่ยออกสี่โมงยี่สิบมันเป็นเวลาก้ำกึ่งมื้อเย็นใช่ไหมฮะเราก็เลยจะ ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสาม เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินแถว หน้ามอก่อน หรืออาจจะซื้อแบบ พวกขนมปังหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยติดไม้ติดมือไปเผื่อว่าหิวที่สนามบินจะได้มีอะไรรองท้องแล้ว ถ้าเราไปถึงเดี๋ยวตอนประมาณแบบหกโมงค่อยหาอะไรกินหนักๆอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวข้ามถนนแล้วครับ ข้ามเลย ตรงข้ามมอนะฮะ มี เชาซื่อร้านเล็กๆอันนึง
อันไหนก็ได้ที่เป็นไส้ชีสไส้เผือกอันนี้ได้
กินอะไรกันดีอุ้ยมันมีนี่ด้วยนะ เหมือนคล้ายๆแบบซูชิ
เอาปะแล้วคุณเอาปะ
เอาน้องเอาอันนี้นะน้องซาลาเปา
ซูชิไส้ หมูหยอง
คุณเอาอะไร
แล้วก็อันนี้อะไรไก่ย่างข้าวปั้น
เออน่าเอาอันนี้นะมันน่าจะอิ่มกว่าปะ
นี่แล้วมีบางคนเขาบอกว่าอะไรนะซาลาเปาไส้ เผือกหรือมันม่วงนะ
น่าจะมันม่วง
อ๋อเผือกเผือกเผือก
อันนี้มันม่วงวะ
เออ
อร่อย
เจียวใช่ไหม就一个是吧？
对对要一个เฮ้ยเอาใครเอาน้ำบ้าง เอาปะไม่เอาคุณเอาแบ่ง
เอามาแค่ขวดเดียวพอเหมือนกันก็ได้มั้งเพราะเดี๋ยวมันเอาเข้าเอาเข้าไม่ได้อยู่ดีปะ
น่าจะ นี่นะฮะที่จีนเวลาซื้อของทุกอย่างเนี่ยก็ใช้แค่มือถือสแกนแบบนี้เนี่ยมันก็จ่ายตังค์เรียบร้อยเลยสะดวกมากๆ เอาใช่ไหม
มัดก่อน
ดูฮะอันนั้นมหาลัย เมื่อกี้เราเดินข้ามมาเสร็จแล้วก็ทุกคนจอดกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านเชาซื่อตรงนู้น ตอนนี้รอไอเด็กนะฮะไอเด็กคูณไปซื้อแมคโดนัลล์ เดี๋ยวเราจะลากกระเป๋าจากตรงนี้แล้วก็เดินตรงไปตรงนู้นที่เถี่ยอยู่ตรงนู้น โอเคตอนแรกบอกว่าต้มไข่มาให้สามฟองกินกันคนละฟอง
ก็เพราะหนูเล็กลงอะพี่
พอแล้วเพราะว่ากระเพาะหนูเล็กลงหนูไม่หิว
มันบอกกระเพาะมันเล็กลงพูดงี้เลยนะ
สักพักเมื่อกี้ซื้อซาลาเปากันเสร็จแล้ว อยู่ๆหายไปไหนไม่รู้อ๋อมาเข้าแม็กซื้ออะไรนะ
ก็เกิดนักเก็ตสิบชิ้น
นักเก็ตสิบชิ้นอือ
ก็มันถูกสูตร
เท่าไหร่
สิบชิ้นสิบหยวน แต่ว่าถ้า เค เอฟซี
อ๋อ
แพงกว่านะสิบสองหยวนได้ไม่ถึงสิบ
ห้าสิบมันเป็นโปรหรืออะไร
มันน่าจะเป็นราคาของแม็กแม็กเหมือนจะถูกกว่า
อืม
เค เอฟ ซี อยู่แล้วปะที่เนี้ย
อืมอืม นี่แม็กที่นี่นะส่วนใหญ่นะฮะคนเขาจะไม่ต่อแถวกันนะฮะ ทุกคนเนี่ยพอมาถึงเขาก็จะมาต่อคิวแล้วก็สั่งเองแล้วก็
หรือมันก็สั่งอย่างในมือถือมาแล้ว
แล้วก็ใช่แล้วก็จ่ายตังค์ไปเลยหรือว่าเขาก็จะกดจากแอปมือถือมาแล้วมาถึงปุ๊บก็ ก็มารับเลย มันก็ค่อนข้างจะสะดวกมากๆไม่ต้องมายืนต่อคิวนะฮะก็เป็นความเคยชินของคนที่นี่ เนาะ ได้มาแล้วไอเด็กนักเก็ตสิบชิ้น
น่ารักมากเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อถุงน่ารักมากเลยเซซามิสติปะ
เออใช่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 
เห็นมันโคกับไอ้นี่ด้วยนะ
โคอีกแล้วเหรอ
Lucky Coffee อ่ะ
อ๋อ ปลายทีกระเป๋าเดินทางหายไป
กระเป๋าเดินทางยังอยู่นะฮะ นี่เอาจริงนะ คือที่หางโจวอย่างอย่างจริงๆที่จีนอ่ะ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
กิน
กล้องมันเยอะมากเห็นไหมเนี่ยเสาตรงนู้นเนี่ย เสาตรงนี้ คือไม่ว่าทุกที่อ่ะมันมีกล้องหมด ที่นี่นี่คือคนแบบไม่กลัวขโมยเลย อ่ะเอาไป
มาเตรียมขับขี่ปลอดภัยใส่หมวก
ตีเถียรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดินที่นี่นะฮะก็ จะเข้าเนี่ยต้องเอากระเป๋าน้ำทุกอย่างไปสแกนเหมือนกับเอ่อ สนามบินเลย ก็ ใครมี Alipay นะฮะก็ที่หางโจวเนี่ยสามารถใช้ Alipay ลงทะเบียนแล้วก็ใช้มือถือสแกนเข้าไปได้เลยอย่างนี้ สะดวกมากไปเด็ก มันจะมีช่องแบบช่องเล็กช่องที่วางกระเป๋าเนาะโอเคต่อไปบ้างทุกคนเวลาลงมาเนี่ยดูข้างบนถ้าเป็นเป็นช่องแรกเห็นไหมถ้าเป็นตัวแดงๆเนี่ยมันคือว่ารถไฟกำลังจะมาถึงสถานีแล้วส่วนอันที่สองก็คือสายเอ่อขบวนต่อไปมาอีกหกนาทีสิบนาที นี่ ตรงเป๊ะ มาแล้ว สีหน้าของไอ้เด็ก ผู้ได้ออกไปเที่ยว
สีหน้าของคนได้ออกจากรั้ว
คันนี้ไปคันนี้
กันได้
นี่ก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะซึ่งเราก็จะนั่งมาจากมมหาลัยหางโจว Normal ซึ่งปลายทางที่เราจะไปก็คือสนามบิน ก็จะไปลงสถานีนี้เลยเสี่ยวซาน International Airport นะฮะก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยรวมๆก็คือจากมจนถึงสนามบินประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่ทุกคนพอเดินมาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีทางแยกว่าไป terminal สอง สามหรือสี่เราก็มาดูตั๋วของเรา ไหนเด็กดูสิ มันเขียนว่าท่าอากาศ ที สาม ก็คือเราต้องไปที่เอ่อ terminal สามเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยวทางนี้ ไป มันบินสี่โมงยี่สิบนะมันบอดสาม สามโมงสี่สิบ
ในคลิปแม่งบอกว่าสามโมงสี่สิบเคาน์เตอร์เช็คอินปิด
ตอนนี้คือสามโมง สามโมงสามสิบสามละ เราก็ต้องรีบกิน คนละ อันสองอันนะฮะกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็รีบวิ่งขึ้นไปขึ้นเครื่องเปาครับหมูไม่อยู่นิดเดียว
อันนี้เรากินข้างในนะ
เขาบอกว่า
มีคน
เอาเลย
ของคนอื่นมักน่ากินของเราเสมอโอ้โหนักเก็ตมันน่ากินมากเลยอ่ะพอเดียวอือหือ
ใช่ แต่ว่ามันกินได้ เยอะ
จริง
ได้ไหม ให้เขาพาไป
ระวัง
เนี่ยถ้าต่อคิวธรรมดาไม่มีทางทันแน่นอน
อ้าวทำไมไม่กระจายกันล่ะไอ้หนู
โชคดีนะที่ว่าเขา มีแถวพิเศษให้ ไม่งั้นไม่นั้นตกเครื่องซื้อใหม่แน่นอน ดูดิ คนแบบเยอะมาก โอ้โหไปนู่นดีกว่า นั่งรอดิไม่โคตรดีเลย
ก็บอกเลยพวกเราสามคน
เอาเหลือพวกเราสามคนแล้วเหรอคุยเลย มาเชียร์ ถึงแล้ว ทุกคนนั่งพร้อมแล้ว ที่นี่นะเขาเหมือนมีให้เปลี่ยนรองเท้าได้ด้วย โอ้โหแล้วมี ขยะใครวะเนี่ย เขาก็มีเอาหมอนมาลองด้วยนะ โอเคเลยเนาะ ถึงแล้วทุกคนทีนี้เมื่อกี้นี้ตอนลงมาจากรถบินเอ่อลงมาจากเครื่องบินก็เจอคนจีนที่นั่งข้างๆ เขาเป็นคน Dalian แล้วเขาก็บอกเราว่าตอนแรกเขาถามเราว่าเราจะ ไปที่พักยังไงใช่ไหมฮะ ทีนี้ เราก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปเพราะว่าที่ที่เนี่ยที่ ที่ Dalian เนี่ยมันมีรถไฟฟ้าใต้ดินเชื่อมกับสนามบินเลยแต่เขาก็บอกว่าแนะนำว่าจริงๆอ่ะ เอ่อให้แบบ เรียกรถไปก็ได้นะเรียกเหมือน Grab เหมือนบ้านเราอ่ะเขาบอกว่า Dalian เนี่ยเป็นเมืองที่มันไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าถ้าจะสะดวกอ่ะจริงๆก็ขึ้นรถก็สะดวกดีแล้วเขาก็แนะนำอย่างนี้เราก็เลย ก็เลย เดี๋ยว นั่งรถไปนี่แหละ โอเค ตอนนี้ เราใช้เอ่อแอปเรียกรถนะฮะใช้เกาเต๋อซึ่งเวลาเรียกรถที่สนามบินอะไรเงี้ยมันจะมีจุดเรียกรถอยู่ เราต้องไปหาเนี่ย ที่ภาษาจีนเนี่ยเขียนว่าวังเยเชอร์แล้วก็เอ่อตามป้ายมานะฮะก็คือเขาชี้ไปตรงข้ามเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีจุด จุดรอรถอยู่ตรงนั้นจริงๆเดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนู้น โอเค ขึ้นรถมาแล้ว เด็ก แบบประมาณยี่สิบนาทีถึง
อืม
ที่โรงแรม ที่พักซึ่งเป็นที่พักที่เรายังไม่ได้จองด้วย แต่ว่าโทรไปหาเขาเขาบอกว่าห้องเหลือเยอะเดี๋ยวมาดูหน้างานก็เรามาจองหน้างานก็ได้โอเค เราก็เลยเอาตามนั้นเลย
อ๋อพี่ห้องพี่ต้องการจะเอาห้องถูก
นี่ถนนที่ Dalian ก็ตรงนี้อยู่แถวสนามบินก็ยังไม่เห็นความเป็นแบบ ไม่ได้เป็นเป็นเมืองแบบ ตึกสูงๆเยอะมาก แต่มองไปไกลๆก็คือมีภูเขา แต่ถนนก็เรียบอยู่นะครับ ถนนนี้ก็คือโอเคเรียบ ก็มีรถไฟฟ้า ในตรงติดสนามบินเลย ถึงแล้วทุกคนมันเป็นแบบ feel คล้ายๆแบบ อพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย แต่ว่าคิดแล้วว่าถ้าโรงแรมเนี้ยเข้าไปแล้วไม่ค่อยดีอ่ะ ข้างๆมันมี hotel อยู่นี่ เราจะมาเข้า hotel อย่างนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
我跟前台打电话，他说可以先进来看看。
嗯。
嗯，那
这一天多少钱呢？
嗯，家庭房一百三。
一百三十。
嗯，一百三。
那你去看看。
好，
嗯。
นี่ให้เขาพาเข้ามาดูก่อน ยังไม่ได้จอง แต่เขาบอกว่าคืนหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบหยวนเท่ากับ
ติงติงแปลว่าจองปะ
เข้าในแอปติ้งติ้ง
ติง
我去那个，我我我我现在现在还没决定就在这儿，应该是在那个东北改进上。还没呀、他那个我刚才的妹妹，她想去烤肉， <laughs> 我要找烤肉给她吃。还有我们要买那个买
ได้ปะ
新的衣服，因为我不知道
ไหนดูห้องน้ำดิ
这里的天气有点凉快啊，所以我带来的呃衣服都是
ได้อยู่นะ
呃夏天的衣服。呃有嗯
นอนได้สามคน ก็สรุปก็คือเอาเลย แล้วก็
ใช่
你这个那个微信扫就行，你用什么钱交？
เอ่อจูฟูเป่า
支付宝扫这。
อ๋อ
是吧？
โชคดีมากฮะ ได้เพื่อนคนจีนเมื่อกี้ที่นั่งข้างๆ
ไม่คิดเลยว่าจะโชคดีขนาดนี้อะ
เขาทักมาแล้วก็
เรามารับเลยนะ
ขับรถมารับถึงที่
เราไม่คิดว่าจะโชคดีขนาดนี้นะ
มารับถึง ถึงโรงแรมแล้วก็
ปลื้มใจมาก
嗯。
เออ
ลงรถมาแล้ว เมื่อกี้ คนจีนบอกว่า เดี๋ยวพามากินข้าวก่อนที่นี่ แล้วก็ พอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเราไปที่เอ่อไห่กวางฉ่าง ซึ่งเขาแนะนำบอกว่ามันเป็นแบบที่ที่ เอ่อเจริญของของที่ Dalian ก็เออตรงนี้ดูดีอยู่ อืม มา คนจีนพามากิน ร้านอาหารเกาหลีเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าแถวนี้อาหารเกาหลีเยอะไหมเขาบอกอาหารเกาหลีเยอะ เขาก็เลยพาเรามากินร้านปิ้งย่างเกาหลี
稍等两分钟，马上就好。热水，好好好。
新เขตใหม่这个是
ตักน้ำจิ้มนะฮะ
อันนี้น่าจะได้อยู่
如果不控油的话，烤好的肉可以放到那边。
เสียงเสียง
เออ
呃，没有大勺
啊，
拿小的
好吧，
没有大勺，这个设置的都是单人的啊。
还是
有关于风水吗？
没有，因为之前我们总理说了，哪个地方经济发展的好不好，我看一眼他们的用电量就知道了。
อ๋อ
<laughs> 所以他们开了灯，用电量就高，就说明这个地方经济发展的好。
อ๋อ这样
这边比较亮的，然后这有这是那个
เฮ้ยช้าน่ะ
啊，对，这就是那个摩天轮，你
摩天轮，
อ่า 是对哦对ใช่ชิงช้าสวรรค์จริง
可以过来给我看一看。
ก็คือชิงช้าสูงเห็นไหม
ด้วย
哎，泰泰国也有，我觉得
对，这个应该哪儿都有。
对对对
对
嗯，
นั่นมันคือสวนสัตว์นี่
อ๋อชื่อต้งกู้เหวียนมา
对，动物园，
อ๋อ
对，动物园。
有个动物
อ๋อที่เมื่อวานเอ้ยเมื่อกี้พี่นนท์พูดอะไรเกี่ยวกับสวนสัตว์สักอย่าง
หนูจะปีนตรงนั้นอะ
这边都是
เอาดิ
แล้วก็ถ่าย
天的，
นี่คนจีนพาเรามา เดินที่ ซินไห่ต้าชซินไห่กวางฉัง โอ้อันนี้ดูไปคือตรงตรงตรงนี้มันเป็นเหมือนสะพาน
树懒。
มันประมาณโกลเด้นเกตของอเมริกาอย่างเงี้ย แต่นี้มันยาวมากเลยนะ แต่ตอนนี้แบบดึกมากแล้วอาจจะมองไม่ค่อยได้ชัดมากเลยตรงนี้เป็นแบบเป็นทะเลแล้วก็เป็น
是水里的呀，
ดูถนนแบบยาวมาก ดูสิ ยาวมาก
鳄鱼啊，
สวย
海狮。
คนเราก็ ส่งเพื่อน อย่าเรียกว่าส่งเลยเขามาส่งเราเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปกันนิดหน่อยแล้วก็ เออเขาก็ขับรถกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสี่ทุ่ม ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบห้าละ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะต้องทำงานด้วยเนาะ เอาเขากลับไปก่อน ตอนนี้ก็โห เขามาส่งเราที่ ซินไห่ ซินไห่กวางฉ่างเขาบอกว่าเอ่อที่นี่เป็นที่ที่เหมือนกับ เป็นที่แบบดังของ Dalian นะฮะก็ ถ้ามองจากข้างบนลงมาเขาบอกว่าตรงนี้จะเห็นเป็นรูปเหมือนเต่าแล้วก็ข้างหลังมันเป็นทะเล เหมือนกับเป็นเอ่อเทพเจ้าเต่าที่แบบออกมาจากทะเลอะไรประมาณอย่างนี้ ก็ เป็นเขาเรียกสถาปัตย์ ของของที่ Dalian เนาะ ก็เท่าที่ดูตอนนี้คือ Dalian เนี่ย ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่ เหมือน จุดดังของของที่เนี่ย แต่ว่าคนก็ไม่เยอะดูดิ คือแบบเงียบๆเลยอะ แปลว่าคนที่เนี่ยโดยปกติแล้วแปลว่าสามสี่ห้าทุ่มเนี่ยก็จะ กลับบ้านนอนกันคล้ายๆหางโจวหางโจวแบบดึกๆก็คนไม่ค่อยมีเหมือนกัน ไม่เหมือนจีนที่เฉิงตูนะเฉิงตูเนี่ยเป็นคนกลางคืนถ้า อย่างพอดีเคยไปเฉิงตูใช่ไหมถ้าไปเฉิงตูสี่ห้าทุ่มนี่คือยังคึกคืนมากๆแต่นี่คือสี่ห้าทุ่มคือเงียบแบบ เงียบสนิทเลยเงียบสนิทเลย ก็ วันนี้ก็มันไม่ได้เหลือเวลาเยอะมากก็อยากมาแค่แบบ เดินย่อยหลังจากเมื่อกี้กินปิ้งย่าง เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า อันนี้ ก็เป็นแบบวิวตึก นี่ ไอไฟนี้ก็เหมือนเปรียบเสมือนแบบเทียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นแบบ ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยคน ดีนะแบบเอาเสื้อกันลมมานิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้หนาวมาก เมื่อกี้คนเพื่อนคนจีนเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ตึกน่าจะตึกนี้ครับตึกซ้ายตรงนี้ ไม่แน่ใจเขามาถึงตึกซ้ายนี้หรือว่าตึกซ้ายตรงกลาง แต่ว่าทำอยู่แถวๆนี้ อ๋อมืดมาก เงียบมาก ก็สวยดีนะสะอาด สวย ใช้ได้เลย Dalian ลงรถมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาแวะซื้อน้ำนิดนึงขึ้นไปในห้อง เมื่อกี้เดินมา ตรงนี้ใกล้ๆเห็นมีเขียนคำว่าเชาซื่อเชาซื่อก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะก็เข้าไปดูซื้อน้ำ
ของหยวน
อืม อันนี้มันแบบ
ของเรา
ตอนเช้ากินอะไรอ่ะ
ตอนเช้า เออ ตอนเช้าเขาไม่น่าจะมีอาหารเช้า
อืม นั่นดิ
มีขนมไอ้นี่ด้วยวะแต่ว่ามันไม่ใช่แปะ
<laughs> เป็นคนที่จะกินบ๊วยอย่างเดียว อืม
เด็ก
เข้ามาได้ ไม่ต้องบอก